สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ RovenaThePanda นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ คือกิจกรรมทะเลสาบสมบัติครับ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าหลักก็คือหน้าค่ายของเรา แล้วกิจกรรมจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าทะเลสาบฝูงมังกรนะครับ เป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมเงิน ก็เล่นกิจกรรมนี้ได้อย่างเท่าเทียมครับ โดยรายละเอียดของกิจกรรมนี้เนี่ย มันบอกว่าในช่วงกิจกรรมผู้เล่นสามารถใช้ที่ดูดสมบัติ เพื่อสำรวจทะเลสาบฝูงมังกรในภูมิภาคทางน้ำทะเลสาบ muffin ได้ ในช่วงกิจกรรมเราจะได้รับที่ดูดสมบัติจากหีบ quest ประจำวันนะครับ ได้วันละ ห้าสิบ ชิ้นต่อวันเท่านั้น หลังจากได้รับที่ดูดสมบัติมาแล้วเนี่ย เราก็เข้ามาสำรวจน่านน้ำนี้เพื่อหารางวัลนะครับ ซึ่งหลังจากจบกิจกรรมก็เหมือนกิจกรรมอื่นๆนะครับ ตัวดูดสมบัติเนี่ยจะหายไป จากกติกาที่ผมอ่านไปเมื่อกี้เนี่ย แปลว่าวันหนึ่งอ่ะผู้เล่นทุกคนจะได้รับตัวดูดสมบัติเพื่อมาทำกิจกรรมเนี้ยแค่คนละ ห้าสิบ อัน คือมันเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ ไม่มีแพ็คเพิ่มจำนวนที่ดูดสมบัติเลย คือคุณไม่สามารถที่จะแบบยัดเงินเข้าไปเพื่อฉันจะได้รับรางวัลเร็วกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ส่วนตัวรางวัลของกิจกรรมเนี้ยผมว่าก็น่าสนใจมากทีเดียวในหลายๆอย่างนะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับ มาดูกันที่ตัวรางวัล Legend ก็คือรางวัลสูงสุดของกิจกรรมนี้นะ rate อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะดูน้อยนะครับ แต่มันเป็นกิจกรรมที่มันแจกเราฟรีๆ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ไอตัวแม่เหล็กสีทองตัวเนี้ยมันคือที่ดูดสมบัติแรงเยอะ มันใช้สำหรับเปิดกาชาในอีกตู้หนึ่งนะครับ ซึ่งกาชาตู้นั้นน่ะให้ของดีทุกชิ้นเลย ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นรางวัลในตำนานครับ เรทรวมทั้งหมด สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ รางวัลที่น่าสนใจคือเพชรจำนวน หนึ่งพัน และพวกของสำหรับกดกาชาและอัพตัวละครเรานะครับ โดยเฉพาะชิ้นนี้ที่ผมคิดว่ามันหายากมาก เพราะมันเกิดจากการย่อยสมบัติระดับสูงสุดครับ ต่อมารางวัล Epic นะครับ เรทรวมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวรางวัล Epic เนี่ยก็คือเป็นของเล็กๆน้อยๆในการอัพตัวละครเราทุกอย่างเลย ของห่วยสุดก็ถ้าเกิดในความคิดผมนะ มันอาจจะเป็นแท่งเหล็กซึ่งผมมองว่าแบบมันหาง่ายแล้วแบบมันมีจำนวนเยอะมาก ส่วนเงินเนี่ยผมยังคิดว่าหลังๆไงก็ต้องใช้เยอะอยู่ดีก็ยังสำคัญกว่าไอ้ตัวแท่งเหล็ก และสุดท้ายนะครับ รางวัลที่ห่วยที่สุดของตู้นี้มันจะเป็นรางวัลดีเยี่ยม rate รวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ซึ่งไอตัวรางวัลเนี้ยมันบอกว่ามันคือทรัพยากรสำหรับรีไซเคิล ถ้าเกิดเราสะสมครบถึงจำนวนหนึ่ง เราสามารถไปแลกของรางวัลจากเขาได้ ตัวรางวัลรีไซเคิลเนี่ย เพื่อนๆไปดูด้านซ้ายมือครับ จะอยู่ทางนี้เลย เนี่ย ก็คืออย่างอันนี้มันบอกเป็นอักษร rune ใช่ไหม แล้วมันบอกว่าถ้าเรารวมถึงรีไซเคิลร้อยเม็ดเราจะได้รับอันนี้ครับ ซึ่งตอนผมเล่นไต้หวันเนี่ย ก็คือผมทะลุไปไกลแล้ว รางวัลมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ จากนั้นเรามาดูกันว่าไอ้ตัวสมบัติ legend น่ะที่ผมพูดไปไอ้แม่เหล็กสีทองเนี่ย มันเอาไปทำอะไรนะครับ เพื่อนๆมากดที่ด้านขวาล่างครับ มันจะเขียนว่าอินิลันเต้นะครับ อ่า ก็คือเราเปลี่ยนหน้าน้ำแล้ว เราไปหน้าน้ำพิเศษของมัน ทีเนี้ยหน้าน้ำพิเศษตัวเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้แม่เหล็กทองคำเห็นไหมครับ มันกลายเป็นสีทองและตัวแม่เหล็กที่ดูดเนี่ย เพื่อกดรางวัลต่างๆในหน้านี้เท่านั้น โดยข้อมูลรางวัลของอินิลันเต้นะครับ สิ่งที่หายากพอๆกัน แต่น่าสนใจมากๆก็คือ หนึ่ง สีสัตว์ขี่ สีสัตว์ขี่เนี่ยมันคือ costume ของสัตว์ขี่นะครับ rate รวมจะอยู่ที่ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันบอกว่าถ้าเราสามารถรวบรวมไอเทมทั้งหมดได้ ก็คือมันจะมีจิ๊กซอว์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด สี่ ชิ้น ถ้าเราได้ทุกชิ้น เราจะได้รับสัตว์ขี่พิเศษครับ เป็น costume นะ ซึ่งไอ้ costume ตัวเนี้ยมาดูลักษณะมันดีกว่าครับ มันบอกว่าชื่อสเปรย์ยามาโตะ อ่า ไหนดู preview ดิ มันเป็นไม้กวาดครับ อุ้ยสวยนะ คือเอฟเฟกต์อ่ะค่อนข้างดูดีเลย สิ่งสำคัญอ่ะ คือเรามีโอกาสได้มันมาแบบฟรีๆครับ ส่วนรางวัลถัดมานะครับ จะเป็นรางวัลรูป ก็คือจะเป็นพวกแฟชั่น อย่างเช่นอันนี้เป็นแฟชั่นติดหลังนะครับ เป็นรูปปลา แล้วก็ถัดมานะครับ เป็นผ้าคลุมหน้าตัวเองนะครับ เป็นผ้าคลุมปิดหน้าไม่ให้คนอื่นเห็นนะ ก็สวยดีมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอบโปรไฟล์กับฉากพื้นหลังใต้น้ำนะ สุดท้ายนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกรวม หกสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือรางวัลทรัพยากรการเพาะปลูก อันเนี้ยผมอยากได้มากกว่าไอ้สองอันข้างบนอีก เพราะว่ามันแจกทั้งเศษจิ๊กซอว์เมโลมอนสำหรับอัพตัวเมโลมอนของเรา แจกเพชร สี่พัน สองพัน กาชาเมโลมอน สิบ โล และสุดท้ายของที่ดีที่สุดในความคิดของผมนะครับ มันคือจินตนาการการเป็นจริง มันใช้สำหรับอัพขั้นช่องท่าของเมโลมอนเรา ที่เราใส่พวกแบบบวก critical damage บวก critical บวกทักษะ บวกแม่นยำอะครับ พวกท่าพวกนั้นนะครับ เปลี่ยนให้ท่าเนี่ยจากระดับสีทองเป็นระดับสีแดงนะครับ มันก็คือระดับ Legend สูงสุดที่เกมมันจะให้เราทำได้แล้วในปัจจุบัน คือเพื่อนๆอาจจะคิดว่าไอ้เรื่องท่าเนี่ยสีทองอ่ะมันคือสุดแหละ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันมีสุดกว่านั้นก็คือเอาตัวเนี้ยไปอัพท่าของเราหลังจากเราอัพท่าสีทองจนตันแล้ว แล้วมันจะกลายเป็นระดับสีแดงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆไม่ควรพลาดที่จะทำกิจกรรมนี้เด็ดขาดนะครับ ควรทำทุกวันนะครับ สำหรับกิจกรรมทะเลสาบฝูงมังกร กิจกรรมที่สายฟรีก็ทำได้ สายเติมก็ทำดีนะครับ ไม่ว่าใครก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด อยู่ที่ดวงของคุณล้วนๆเลย ก็คงจะจบลงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม